แผนที่แดนชำระบาปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมขอบอกเลยนะว่าแผนที่เนี้ย จุดแคมป์เนี่ยโคตรจะเยอะ ใครมีคาสิโนเอามาด้วยนะ มี airdrop มาด้วยนี่ เราก็เตรียมตัวลงไปเก็บปืนนะ ปล่อยร่าง ปล่อยร่างปลอมไปนะ มันก็โดนยิงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราลงใหม่นะ เห็นนะทุกคน ลงใหม่ลงใหม่ ลงใหม่เลยนะ ไม่รอ ไม่รอช้า รีบลงใหม่ รีบๆด้วยนะ คือถ้าแบบว่า จะมีคนไปจองที่ก่อน เออ กลางอากาศเลยเออ กดนอนด้วยนะ จะได้ไม่มีคนเห็นนะ จริงว่ามีคนเห็นผมแล้วนะ ก็ปล่อยคาสิโนฟาร์มของนะ ถ้าเขาดูดีๆเขาอาจจะเห็นผมก็ได้ ผมยังจะไม่วาร์ปไปนะ ก็ทำอะไรรอก็ได้นะ แอครอทำอะไรก็ได้ คือตอนนี้เหมือนใช้ชาติโนผิดนิดนึง ก็เราต้องวาร์ปไปเก็บปืนให้ทันนะ ต้องรีบๆแบบโอ๊ยรีบจัดนะ หรือไม่ก็รอ airdrop ก็ได้ แล้วค่อยไปหลอยคนอื่น ก็ผมจะรอ airdrop เอา ดีไหมวะ อันนี้มันยิงสามนัดเหรอ กดทียิงสามนัด ก็เรียกความสนใจจากศัตรูนะ แล้วก็ควรที่จะลงไปฟาร์มของแล้วนะ เพราะว่าคนมาเริ่มเหลือน้อยแล้ว เฮ้ย ไป เอาเว้ย เฮ้ย ดูทรงไม่น่าทันว่ะ ขึ้นมาก่อนนะ น่าจะไปเก็บไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าไปฝั่งนู้นน่าจะได้ปะวะ ก็ผมว่ารอ airdrop เอา รอ airdrop ก็ <laughs> แอบหลอย พวกที่มันมีวงฟ้านะ แต่ว่าถ้ามีคนมาจากฝั่งนู้นอะโดนแน่นอน เนินเขามันสูงสูง ก็นั่นแหละนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีจ้า